เอาเอาเอาไม้ไม้เก็บไว้ได้ไหมพี่หรือไม่ได้
ฝากไว้โอ้ได้ได้แล้ว
โอเคครับอันนี้ไม่ติดพันคะเนาะ
แล้วก็สามด้วยความเป็นสามดาว
ครับพี่
SMD ทั้งแก๊งก็คือหลุดสัญญาสวัสดิการไม่ติดสัญญาใดๆ
อ๋อ
ก็คือเหมือนเปิด protect ให้ตัวเองอ่ะที่สภาถามว่าเอา protect สมมติเสียไม่ได้จะไป meeting แต่กลัวโดนชิงสีตอนไม่อยู่
อ๋อก็ protect เก็บมาทุกทุกครอบคลุมทุกอย่างเลยใช่ไหมครับพี่
ครอบคลุมทุกอย่างเลยจะบอกว่า ห้า ดาวได้เหรียญโจมตีที่เราเห็นเมื่อกี้สองเหรียญ stack ได้ก็คือ สิบ เอ็ม
อุ้ย
อืม
มาแล้วเสียไม่ได้เชิญก่อน
มามา
สายสี่รอแป๊บสายสี่รอแป๊บครับเสียไม่ได้มาทางนี้เลยครับเสียไม่ได้มา
อะไรนะ
ใครรับของครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมใช่ใช่ครับเดี๋ยวผมไล่แจกพวกกรอบเพนในดีน้องๆเขาครับ
โอเคสองในนี้เริ่มจากสองดาวก่อนนะเกาะพันห้า
พันห้าหารยี่ห้า
ของเยอะขนาดนี้หาตีหาต่อยนะฮะ
เล่นทุกวันครับ
เอ ดี สองร้อยกระสุนอีกร้อยห้าสิบแม็ก เอ็ม ไน หนึ่งชิ้นเอาเลยหรือฝากครับ
เอาเอาเลยครับเอาให้น้องคนนี้ครับ
ให้คนไหนให้คนนี้ อันนี้ไม่ติดสัญญาใดๆนะ ขอสะพานหนึ่งคนตรงผมหน่อยพาไปตี เอ็ม ไน ขอหนึ่งท่านด่วนเลยฮะถ้ากับสองดาวได้ครบแล้วนะ
ได้ครับได้ครับเฮ้ยพวกพวกพวกมึงอ่ะไอเดี๋ยวไปไป
มาสามดาวต่อ
ไปรอเก็บไอที่ซี
สามดาวเป็นเกาะอีกสองพัน
มาสภากันให้หมดนะ
เอ ดี อีกสามร้อย
ครับ
กระสุนอีกสองร้อย
โอเคครับ
ไม้หนึ่งชิ้น
รับอาวุธสองสามดาวให้ไป
เอาเอาเอาไม้ไม้เก็บไว้ได้ไหมพี่หรือไม่ได้
ฝากไว้โอ้ได้ได้แล้ว
โอเคครับอันนี้ไม่ติดพันคะเนาะ
ไม่ติดแล้วก็สามด้วยความเป็นสามดาว
ครับพี่
SMD ทั้งแก๊งก็คือหลุดสัญญาสวัสดิการไม่ติดสัญญาใดๆทั้งสิ้นเลย
โอเคครับ
ตรงนี้แล้วทีนี้อ่าเหรียญโจมตีหนึ่งเหรียญ
ครับครับพี่
ภายในหนึ่งเดือนต้องใช้นะครับ ถ้าถึงสิ้นเดือนหน้ายังไม่ใช้ก็ก็ก็คือมันจะทบไม่ได้นะ
เหรียญเหรียญยื่นตีใช่ไหมครับ
ห้าไฟห้า เอ็ม ครับ
อ๋อโอ้ยสวยครับสวย
พี่ต้าครับ
อาวุธสวัสดิการให้ไปรอแนวไหนพี่
สวัสดิการอาวุธอะไร
อาวุธเนี่ยไออาวุธเนี่ยแนวไอเนี่ยไอสองดาวสามดาวเนี่ย
ก็เนี่ยรอนี่ไงก็รอนี่ไง
ให้ไปรอนี่เลย
พี่ต้าครับที่พี่ให้มาล่าสุดนี้ผมมันมันคือการอะไรครับพี่เอ้ยไม่ใช่เหรียญอะไรครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งไฟอ่าโจมตีห้าไฟห้า เอ็ม ครับใส่ใครก็ได้ครับไม่ต้องสนใจ
ถ้าใส่แล้วก็ใส่บัตรด้วยได้ไหมครับ
ใช่ครับ combo
บัตรตอนนี้ยังใช้ไม่ได้บัตรตอนนี้ยังใช้ไม่ได้
ถ้าสมมติว่าใช้เดือนหน้าอย่างเงี้ยแล้วใส่พร้อมบัตรเลย
อ่า combo กันได้ไหมเดี๋ยวต้องหาก่อนว่า stack ได้ไหม
อุ้ยผมว่ามันควร
ก็เหมือนใช้ได้ใช้การ์ดอะพี่แบบ
ถูกต้องอ่าแต่ที่ห้าไฟห้า เอ็ม ก็คือหมั่นไส้ใครยื่นได้ประมาณนั้นก็คือสุดท้ายห้าไฟห้า เอ็ม ของมุมสภา
โอเคครับ
แล้วก็ถ้าสี่ดาวเราจะมีอีกเหรียญหนึ่งจะเป็นอ่าผมถ่ายรูปไปดูกัน
เป็นเหรียญป้องกัน
เดี๋ยวพี่ค่อยเอายืนไปได้ไหมผมขอดูหน่อย
เป็น ปีกเป็นปีกอ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะนี่คือเหรียญของสี่ดาว นี่ครับ Guardian Angel เหรียญนี้จะ protect ตัวเองเจ็ดวัน
อ๋อ
ก็คือเหมือนเปิด protect ให้ตัวเองอ่ะที่สภาถามว่าเอา protect สมมติเสียไม่ได้จะไป meeting แต่กลัวโดนชิงสีตอนไม่อยู่
อ๋อก็ protect เจ็ดวันทุกทุก
ก็ protect
ควบคุมทุกอย่างเลยใช่ไหมครับพี่
ควบคุมทุกอย่างเลยครับ
อุ๊ยอันนี้ดีว่ะ
ก็คือ ใช่ แต่ต้องสี่ดาวเท่านั้นถึงจะมีครับ
นี่ดี ถ้าไม่พร้อมแม่งไม่ต้องมาก็ได้เจ็ดวัน
ถ้าครบห้าดาวนี่ขายไก่ย่างได้ไหมครับพี่
น่ะแหลมเอาอีกแล้วเป็นไรนี้
จะบอก จะบอกว่า
ไม่ใช่
จะบอกว่าห้าดาวได้เหรียญโจมตีที่เราเห็นเมื่อกี้สองเหรียญ stack ได้ก็คือสิบ M
อุ้ย
อืม
อันนี้ในมุมเหรียญที่ผมคิดมานะ คือมัน stack ได้ส่วนจะไปใช้ combo อื่นได้ไหมเดี๋ยวขอถามพี่หมัดก่อน
ได้ครับพี่ได้ครับ
โอเค เสียไปได้เรียบร้อยครับสามดาวฝากไม้
โอเคครับได้ครับขอบคุณครับพี่ต้าขอบคุณครับ
ครับผมครับ
มา
พี่
ว่าไงแจ๊คว่าไงเรียกพี่อ้วนให้พี่อีกที
เอ้ยมาคุยกันก่อน
มา
เกาะเนี่ยพวกมึงจะเอาแบ่งกันเลยไหมหรือว่าจะเอาเป็นเป็นของกลางไว้ในตู้แก๊งอ่ะมาตกลงกันก่อนมามานี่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 
ของกลางก่อนก็ได้พี่
ของกลางก็ได้พี่
ของกลางก่อน
ตู้แก๊งแต่ห้ามหยิบนะ
ถ้าหยิบถ้าหยิบกูรู้นะอย่าว่าอย่าบอกว่ากูไม่รู้นะกูรู้ได้ด้วยตาเห็นนะว่าใครหยิบอะไรอ่ะ
เนี่ยนะเนี่ยนะพี่เนี่ย
ของกลางคือหมายความว่าไงอะ
ของกลางก็คือสมมติว่าแบบวันไหนวันหนึ่งของพวกมึงไม่มีแล้วแล้วเล่นกันทันหันอย่างเงี้ยก็มาเอามาใช้ไงก็หยิบจากในตู้มาใช้ไงงงไหมแบบ
เอาอย่างนั้นพี่
ก็คือไม่หยิบมั่วซั่ว
พี่ว่าของกลางนั่นแหละ
เอาของกลางนะแต่ห้ามหยิบนะมึงเนี่ยคนในแก๊ง
ก็คือไม่หยิบไปเล่นมั่วซั่ว
เอาง่ายใครหยิบไปกูรู้ได้อ่ะ
เออพี่ตอนรู้อ่ะมันเช็คได้
กูจับมือดมอ่ะเหมือนไอ้ตู้บ้านไอ้เอ็มดีตอนนั้นอ่ะ
เหม็นเลยอ่ะ
มีกลิ่นอ่ะ
เหมือนเหมือนเวลาหยิบแล้วมันทิ้งเหงื่อ
ก็กูลองเอาข้าววางไว้ดูสิบจานเนาะกูบอกว่าอย่าหยิบกันนะอย่าหยิบนะข้าวไม่หายกระสุนหาย
เขาก็มีบอกห้ามหยิบข้าวเนาะ
ไอ้ดิ๊กมึงเอาไปเปล่า
เฮียอะไรอะ
เฮ้ยข้าว
เผื่อแก้มป่องนะ
เฮ้ยเอาเอาเอายังไงเอายังไงกูจะได้
พี่กิตพี่กิต
กูจะได้ทำไม
คุยรี่อยู่ครับ
ไม่ไม่พวกมึงกูหมายถึงว่ามึง
กลางเลยพี่
เอ้ยมาใครใครกลางยกมือดีกลางก็คือเอาไว้สำรองอ่ะ
ก็ได้อยู่นะพี่
เออเพราะแต่ทุกคนจะไม่ได้นะ ทุกคนก็ใช้ของตัวเองปกติเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าแก๊งช็อตจริงๆอ่ะแบบว่าของไม่มีแล้วพี่อะไรอย่างเงี้ยมึงก็ไปหยิบมาใส่ให้ตัวเองเต็มตัวเลยบึ้มบ้ามอ่ะ
โอเคโอเค
ผมผมขอซื้อได้ไหมครับพี่
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลงไปโอเอง
อุ้มมาเพราะว่าน่าจะสำคัญอะช่วงนั้นอะ
เออ
แบบเซ็ตของไม่ทันก็มาเซ็ตแรง
งั้นงั้นกูไปเก็บที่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 ตู้นะ
ได้
เอาแค่ไว้
ได้
พี่ไปไหนกันนะผมแคสอยู่นั่น
ไปไหนเลยอะคุย story ต่อไปละ
ไปไปคุยคุยคุยเลยคุยเลยคุยนะ
story ห้าทุ่มสามสิบห้าปืนสองกระบอกไปเตรียมตัวกันด้วยเด้อ
ครับผม
อ่าเอ้ยฟังฟังกูแป๊บนึงฟังกูแป๊บนึงแต่ถ้ากูรู้ว่าใครหยิบไปกูย้ำแล้วนะกูเอาออกแก๊งเลยนะ ไม่ทุกกรณีนะ ก็คือห้ามหยิบจะจะจะแบบว่า มันสับสนมันมันขาดจริง ๆ พี่มันต้องหยิบก่อนไม่เอานะโอเค ห้ามไปยุ่งเลยนะห้ามยุ่งคือห้ามยุ่งเลย
โอเคพี่
โอเค เอาไว้เอาไว้สำหรับแบบว่า พวกมึงไม่มีจริง ๆ แล้ววันนั้นมี story วันนั้นนะมี story แล้วมึงไม่มีกันจริง ๆ ค่อยมาหยิบ ทุกคนต้องหยิบหมดทุกคน
กิจว่าไงบ้างพี่ไม่รู้เรื่องเลย
เขาเขาบอกว่าเขาจะใส่ฮูดนะพี่
ไอ้เดี๋ยวเขาเขาหุ้นขาวอ่ะ
อ่าพี่กิต
คือ story เรื่อง story นึงคือห้า fight สาม M ปืนสองยี่สิบสี่คน
อ่ะปืนสอง
อ่าเขาขอปืนสองครับ
เฮ้ยขอสามเถอะขอสามได้ไหมมัน
อ่าไม่ไม่ไม่ทันแล้วติ๊ก
อ่าสอง
มันตกลงไปแล้ว
โอเค
เอาเล่นไฟไหมล่ะพี่
แล้วกูเล่นไฟดิ
ตอนเล่นไฟเลย
เนี่ยก็ปืนสองพี่กาย
ได้
ขอเอาผ่านด้วย
อ่าฟังฟังขออีกแป๊บนึง เริ่มต้นเริ่ม fight ห้าทุ่มสามห้าไป reset ของเลเวลล่างให้เรียบร้อยไปแบบ
เอาเอาอาผาดอยู่ไหนครับอาผาด
คนดูช่วยจำด้วยนะคนดูช่วยผมจำหน่อยดิ
พี่เป้าอยู่ไหน
ผมป่ะป้า
ไอ้ป่ะกาย
นะ
อยู่ต้องเบิกรถครับ
ผม
ไอ้ฉางอยู่ไหนวะฉาง
มากับผมไหมคันชมพู
มาสภามาดิ
อ่า
พี่คิมอยู่ไหนพี่คิมพี่คิม
ใครจะไปอาผาด
ดีมาดีมา
เกาะสามพันห้า
พี่ไปเลอร์รอรับผม
ถูกไหมเกาะสามพันห้าตัว
เออได้ได้
ขึ้นมาก่อนนิกกี้เดี๋ยวพี่
เฮ้ยเงียบก่อนเงียบก่อนเกาะจะมีสามพันห้านะ เอ อี ดี
พี่ต่อได้ครับ
เอ อี ดี ห้าร้อย
ไอเคไอเควินเป็นถ้า
ได้อะไรอีกวะ
ถ้าเป็นพี่อะพี่จะไม่ทิ้งเอง
ให้แกเฉยๆ
แต่แต่ว่าเออพี่เข้าใจ
อะไรวะไอ้เหี้ยเขาให้แค่เกาะกับ เอ อี ดี กับกระสุนมาสามอย่างเองเหรอเขาไม่ให้เพนมันด้วยเหรอวะ
เพนไม่ได้ให้ครับตอนคือที่มันคุ้มคือไอเหรียญที่ไว้นั่นแหละเดือนละครั้งอ่ะไว้จิ้มแก๊งไหนได้เดือนละครั้ง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายลงกลุ่มให้ดู ย้ำอีกรอบหนึ่งนะ เกาะสามพันห้า เอ ดี ห้าร้อยกระสุน กระสุนสามร้อยห้าสิบห้ามไปยุ่งเลย ไม่ต้องหยิบเลยอะของในในตู้อะ
หยิบได้แค่ข้าวอะที่งานที่พี่ทำให้นะ โอเคปะ
เรื่อง
พูดถึงหยิบข้าวกูหยิบก่อนเลยฮะไปเตรียมของเล่น เอ้าแล้วมันไปไหนอะในวอลอะ
มีคนเหม่ออะไรด้วยอีกสิบนาทีเริ่มไฟนะ ตามเลนกับออปโปมาได้ยัง
บอกแล้วบอกแล้ว
skin ไหนดีวะคุณดู ผมควรใช้ skin ไหน
ตู้นี้ไม่หล่อแต่ขอหอก
เอล่านะครับ
เซล่าเซล่าข้าวข้าวพี่ทำให้เพราะว่าตี้ตี้บ่ายที่มาช่วยนะเว้ย
ขายขายข้าวเลยพันห้าเขาอยู่ในตู้แกงได้เลย
คืออะไร
เออใครหาทำก็ตามนั้นแหละเนาะ
แหลมนะแหลมนะ
ไม่ไม่ไม่หล่อแต่หอกลับนะกูบอกให้เลย
ไม่หล่อแต่แก้มป่อง
พี่ไม่เลิกถึงยัง
ร่างก็ถึงละ
ครีมกูไม่ได้ใช้เอ้ยเอามาใช้ เอาไว้เออใช้อะไอ้เหี้ยช่วยเขางัด
พี่มิลเลอร์นี่กระชับมิตรใช่ปะ
ดาวไหน
มีนะเออแล้วก็เรื่องการเล่นอ่ะ ถ้าเกิด ก็เล่นกันปกติอ่ะ
อะไรเกินวะ
ด่าแต่ถ้าเกิดเอา fight แรกขอขอเน้นเล่นก่อนได้ปะค่อยด่าได้ปะ
มันเหมือนไอ้นี่ได้ป่ะเหมือนทีมเอสได้ป่ะที่เราเล่นกับเขาอะ
เล่นกับเหมือนเล่นในพีเอเน้นเล่นเล่นนั่นก่อนอ่ะ เล่น call fight หลักก่อน
มันไม่ได้ด่าอะไรเงี้ยคนดีอะ
เล่นเล่นกระชับมิตรมันเล่นกระชับมิตรมันเล่นกระชับมิตรมันดีกว่าอยู่แล้วอ่ะถ้าเกิดมึงเล่นกันดีๆอะเล่น call fight เราอย่างเดียว
เอ้ยตอนนี้ตอนนี้คนเราต้องเข้าวอก่อนอันดับแรก ขอเข้าวอก่อนได้ไหม